สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มาแง่ไข่มดแดงครับ กินของสูงครับมื้อนี้ ครับพุ่นนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับทางหลังพุ่นนะครับ อยู่เทิงๆพุ่น ครับมีตาห้างครับพี่น้องบ่รู้ว่าไข่มันจะตึงไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝนก็บ่ตกครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ว่าไข่มดแดงมื้อนี้ครับเปิดฤดูกาลแรกแง่ไข่มดแดงครับมื้อนี้มาผู้เดียว ว่าไข่มันจะตึงบ่ตึงเนาะพี่น้อง ครับ มาเบิ่งครับ มาลุ้นน้ำกัน ครับห้างบักไงครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้มีหลายห้างอยู่ครับพี่น้องสี่หาห้างครับห้างใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม ซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่เป็นต้นกระเดาครับพี่น้องต้นสะเดาเนาะครับ กับห้างมดแดงพุ่นนะห้างบักใหญ่ครับสองห้างที่แน่ๆเห็นแล้วสองห้าง เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆทั้งนี้ ครับมีห้อยคนมาแง่แล้วครับพี่น้องนี่เห็นว่าห้างแตกแล้วครับเนี่ย อันนี้ห้างใกล้ๆเขานี่ นี่ครับทั้งนี้สามห้างครับพี่น้อง นี่ห้างบักใหญ่เลย นี่ นี่ไงอีกห้างหนึ่ง ครับมัดกระตาใส่ ไปพี่น้อง ลุยบังลุย ครับไข่มันตื่นไป ตึงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ยังบ่ตึงคักเทื่อ ครับ มาเบิ่งห้างแรกน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งไข่มันตึงไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเนื้อเนาะ นี่ห้างแรกครับพี่น้อง โอ้ตึงอยู่ครับพี่น้อง ครับนี่ แต่ว่าตึงยังบ่ตึงหลายเทื่อยังบ่ตึงคัก ครับ ไข่มดแดงครับพี่น้องพูดนะครับ ก็พอได้อยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเทใส่กระจาดเนาะครับพี่น้อง ครับปูน ใส่ปูน ให้มันไตออกครับพี่น้อง นี่ ครับ เรียก ใบไม้ออก ครับ เห็นบ่ครับ แม่นสิไตออกครับพี่น้อง โยนไปไกลๆคุณเลย มันสิฟัดเอาต้าน ไข่มัน เดี๋ยวจะปล่อยให้แม่มันไตออกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปแงะ ห้างที่สองกันเลยครับพี่น้อง ต่อเลยครับ ดึงอยู่ครับพี่น้อง ครับ ครั้งที่สองมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ตืด ไข่วะนะ พี่น้อง ครับพอได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปอันนั่นก่อนเราไปเก็บห้างแรกก่อนครับพี่น้อง ไปเก็บไข่ก่อน นี่ โอ้หมดแดงกัดพี่น้องโอ้ นี่ครับ นี่ห้างแรกครับพี่น้อง ครับ นี่คือไข่มดแดงครับพี่น้องของแสบครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงครับ เดี๋ยวจะเก็บก่อนเอาใส่ในกระติกก่อน นี่กระติกเขา เขาจะบ่ใส่น้ำครับพี่น้อง ครับนี่ขวดออกขวดออก ขอบมันนี่ครับ นี่พี่น้อง ครับ นี่ครับต้นนึงนะครับ หลายห้างอยู่ครับเนี่ย ต้นผักขี้เหล็กครับ ไปน้อพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ข้างนี้ก็ มีแต่ไข่ผักครับพี่น้องมันยังบ่ตึงเท่าเนาะครับพี่น้องนี่ เนี่ย ครับไข่ยังบ่ตึงเถอะ เดี๋ยวมาสรุป ไข่มดแดงเฮามื้อนี้ครับเช้านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเบิ่งไข่มดแดงเฮาครับ <laughs> มื้อนี้ได้พอก้อยบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเจ้าเมื่อบ้านเจ้าไปล่างอีกทีนึงนี่นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่แหละ เดี๋ยวค่อยสิไปปิดคลิปอยู่บ้านเขาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้แม่บ้านล้างก่อนให้คุณแม่บ้านเขาล้างก่อน ครับ ไป เข้าไปในบ้านไปล้างเนาะครับ ค่อยงามครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาหอดบ้านแล้วครับนี่ครับ <laughs> นี่แม่บ้านเดี๋ยว หน้าที่ต่อไปก็ให้แม่บ้านเขาเนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนจ้า
บ่ได้
บ่ได้ไปน้ำนุ่มหนามนจ้าครับเบิ่งยายเบิ่งหลาน ถ่าล่างอยู่บ้าน ได้พวกกล้วยบ่
เจ้าบ่ได้เข้ากล้องโดนเลยที่จะคลิปแล้ว
โดน
<laughs> เอฟ ซีผู้ลางคนเพิ่นนั่นถามหาเพิ่นคิดฮอดอยู่ว่าซั่น
ขึ้นฮอดคือกันจ้าขึ้นฮอดสุผู้สุคนคือกันเด้อ
เออ
แต่หน้าที่บางอย่างเฮาก็ปาปล่อยบ่ได้เนาะ
อืม
ดูแลยายอยู่จ้า อยู่บ้านให้หนุ่มหน้ามนไปกับลูกชาย
อืม ไปยกสะดุ้ง
โอ้มัน
เอฟซี เพิ่นก็ถามหาพี่น้องโอ้
บ่ละใครปานใดบ่
นะบ่ท่านได้ใครปานใดเด้อันนี้เปิดฤดูกาลแรกเด้นี่
บ่ลังหมองเบิ่งเพิ่นลงอันคลิปลงหยังเพิ่นคือใครแล้ววะเนาะ
ไปผู้เดียว เออลังมองเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดี ครับ
โอ้ขี้งเงียพี่น้องแม่บ้านเก็บเงียจักหน่อยก่อน
ฝนตกดี อืม นี่แหละครับพี่น้องผู้ชายไปหาแง่ไข่มดแดงมากันสิ <laughs> ยุ่งยุ่งยำยางครับพี่น้อง
อืม
ก็สิบ่สะอาดปานใดครับ
อืม
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่บ้านเฮา ล้างก่อนนะครับพี่น้อง ทำความสะอาดก่อน
เอาแม่ออกจักหน่อยกัน
เออ
สิแม่นได้จะก้อยนี่ล่ะเนาะบ่พอหลายดอก
อืม มันเป็นไข่ผักอยู่ไข่มันทันได้ตึงครับพี่น้อง ไปแง่อยู่หม่องสองหม่อง พอได้กินก็เลยมา
มองอันที่ว่าเห็นห้างไว้น่ะตึงบ่
หืมบ่หม่องนั้นทันได้ตึงนี่
แต่ว่าห้างบักใหญ่เดีย
อืมห้างไง
บ่ใกล้น้ำบ่ แนวมักเด้อพี่น้อง ขี้เงี้ย เอาเมียมันพี่น้อง อืม เอาเมียมันออกจ้าเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวค่อยมาพอกันครับพี่น้อง
จ้า
มาอย่างไร <laughs> สะอาดหมดจดไป
จ้าโอเคแล้วล่ะเอาแม่ออกแม่แล้ว
อืม
ล้างซีน้ำแล้ว
โอ้นี่พี่น้อง
พี่
เฮ็ดสะอาดดีดี นะครับ นี่ครับพี่น้อง
มือนี้ได้ถ้วยน้อยนึงอยู่ดอก
อืม ครับเบิ่งสัดๆครับไข่ <laughs> ครับ สวัสดีเนาะ
อืมนี่ถ้วยน้อยนึงพี่น้อง
เออพอได้กินอยู่
จ้า
ครับ
คันแม่นตลาดเพิ่นก็ขายได้โอ้ยสามร้อยพุ่นล่ะนี่ซ้ำนี่
เอามือมือหั่นเจ้าซื้อมาให้แม่เท่าไหร่ก่อน
ทีละร้อยที่ซื้อมานั่นน่ะน้อยๆน้อยๆน่ะ เนี่ยซ้ำนี่ละห้าสิบ
เออ
ซ้ำนี่ละห้าสิบบาทพี่น้อง
อยู่บ่ห้าสิบบาทเพิ่นขายขีดเท่าไหร่
เอาก็แม่นล่ะขีดละร้อยบ่คันว่าข้อยนั่นบ่ผิดน่ะ
แม่นบ่
อืม
อืมขีดละร้อย
ซ้ำนี่ละห้าสิบบาทน้อยๆซ้ำน่ะ
โลละพันว่าเถอะไป
ประมาณนั้นล่ะ ยามมันอึด
<laughs> เออ
แนวมันหายาก
ครับ ครับมื้อนี้เฮาก็เป็นอีกคลิปนึงเนาะฝากพี่น้องเฮาครับ
จ้า
ครับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำพี่น้อง
ชอบกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยพี่น้องเออ
ครับ
หาอยู่หากิน
อืม
ในน้ำเนี่ยลุยบกลุย
เออ
นั่นเนี่ยแต่มีหม่องใดมีน้อยอยู่น้อยกินไปหา
ก่อนเนาะครับ พี่น้อง ก็เป็นอีกคลิปนึงฝากพี่น้องเฮามื้อนี้ก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้องคลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็แซ่บคือเก่าครับ
จ้าแนวมักแนวมักพี่น้อง
เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า